มาอัปเดตกราฟของ Bitcoin นะครับ แล้วก็เหรียญมีนนะครับ ตอนนี้ สิบสามจุดสองห้า นอนแล้วครับ บ่ายสามบ่ายโมงกว่าๆนะครับ คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อดูแนวโน้มทิศทางอของคริปโตเคอเรนซีนะครับ ไม่ได้เป็นผู้ชี้นำในการลงทุนนะครับผมก็ทุกคลิปที่ลงไปก็มีความเสี่ยงนะครับผมต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวผมจะดูของ Bitcoin ก่อนนะครับผม Bitcoin ตอนนี้อยู่ที่ สี่หมื่นสามพันหกร้อย ดอลลาร์นะครับ เรามาดู time frame day กันนะครับผม time frame day กดตัวลงมานะครับ เราเราคาดการณ์ตรงนี้ก่อนนะครับ สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมจะให้ความรู้กับเพื่อนๆน้องๆที่ไม่รู้เรื่องครับ ไม่จำเป็นต้องรู้มากนะครับ แต่เพียงแค่ว่าเอาให้เอาตัวรอดให้ได้นะครับ นี่คือการเคลื่อนที่ของราคาครับผมนะครับ ตลาดย่อมมีเหตุผลนะครับ ดังนั้นแล้วนี่ก็เรียกว่าเทรนขาลงนะครับ เทรนขาลง ในระหว่างเทรนขาลง time frame day เนี่ย ในระหว่างชั่วโมง เอส สี่ มันย่อมมีการเขาเรียกว่า sideway ออกข้างนะครับผมเด้งขึ้นไปก็ลงต่อ เด้งขึ้นไปลงต่อ ถ้าไม่หลุดตรงนี้ก็เรียกว่าแนวรับนะครับ เมื่อรับอยู่ถ้าเกิดผ่านได้ก็ต้านตรงนี้ผ่านได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันว่าต้านตรงนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้คือเมื่อผ่านต้านแล้วผมคิดว่าเขาจะต้องสร้างฐานใหม่นะครับ สร้างฐานใหม่ในที่นี้ก็คืออยู่โซนนี้นะครับ ก็เราอาจจะพลิกกลับไปนะครับ จะเป็นลักษณะเป็นการเคลื่อนที่แบบนี้หรือเปล่านะครับ เพื่อนๆลงลงมาแต่ว่ายกไอตลอด คือทำจุดสูงสุดตลอดนะครับผมอ่านี่คือเราดู time frame day นะครับ เรามาดู time frame ของสัปดาห์นะครับ นี่คือ time frame สัปดาห์ก็ผมคิดว่านะครับในลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้ก็น่าจะกลับตัวเนี่ยครับ แต่ระหว่างทางมันก็ต้องย่อธรรมดานะครับผมนะครับ นี่คือโซนนี่คือโซนแนวรับนะครับ ที่เราสามารถมองเห็นได้ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดขึ้นไปตรงนี้เราก็จะมองว่าตรงนี้เป็นโซนแนวรับ แต่โอเค ตอนนี้มันยังไม่เกิดตรงนี้ ผมก็พูดได้เลยว่าตรงนี้เป็นโซนแนวรับนะครับ เมื่อเกิดทะลุก็ตรงนี้ครับผมนะครับ แต่ถ้าเกิดหลุดหลุดลงก็ตรงนี้ครับผม สามหมื่นหกพัน นะครับ สามหมื่นหกพัน นะครับผม นี่คือ time frame สัปดาห์ ถ้าหลุดแต่ไม่หลุดนะครับ น่าจะไม่หลุดได้ อืม บิตคอยนะครับก็อาจจะทุบลงมาก่อนแล้วก็ดึงขึ้นกลับก็ได้นะครับเพื่อนๆแสบมากนะครับ นี่คือ time frame เอส สี่ นะครับนะครับ รอแต้งต่อไปนะครับ ไม่แน่ใจน่าจะบ่ายสามหรือเปล่าถ้าผมนับไม่ผิดนะครับ ก็โอเคนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้จะเกิดการกลับตัวเรียกว่าแท่งเทียนลักษณะแท่งเทียนแบบนี้นะครับ ขอลุ้นกันต่อไปครับเพื่อนๆผมหวังว่ามันจะไปได้นะครับอ่าเป็นแบบนี้ แนวรับก็ตั้งแต่แนวรับเมื่อคืนเลยนะครับเพื่อนๆก็อยู่ที่ สี่หมื่น สามพันสามร้อย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูแท่งแท่งของ หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็กลับตัวแล้วนะครับ นี่อยู่โซนโซนนี้เนี่ยโซนแนวรับนะครับ ดึงขึ้นไปแค่ไหนสุดท้ายก็ลงมาโลเดิมนะครับ โซนนี้นะครับขึ้นไปครับ เมื่อหลุดหลุด หลุดกรอบตรงนี้นะครับ ก็หลุดก็พรวดลงมา หนึ่งขึ้นไปนะครับ ตรงนี้หลายชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆนี่คือการเป็นหนึ่งชั่วโมง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ประมาณสิบพรวดลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้หรือเปล่าก็ก็เพื่อนลองดูนะ ตรงนี้เหมือนที่เราเนี่ยเราคิดว่าเราแพ้ไหมครับ อยู่โซนนี้อ่าถ้าเราอยู่ณเวลานี้โซนนี้เราแพ้หรือเปล่า ตอนนี้ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็น่าจะวนเวียนไปแถว สี่หมื่นสองพัน อีกรอบหนึ่งนะครับผมถ้าดูจากแนวโน้มแบบนี้นะครับผมก็เป็นการคาดเดาเท่านั้นนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวตัวดูต่อไปนะครับผมก็ ตัว Kishu นะครับ Kishu ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผม หนึ่งพันแปดร้อย ก็เช่นกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยเช่นกัน Kishu จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับผมคิดว่าก็มีโอกาสนะครับที่จะเด้งกลับได้เช่นกันนะครับผมตัวสำหรับ Kishu ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ Kishu ก็ฐานถือว่าต่ำมากมากเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยอยู่โซนนี้นะครับ อ่า Kishu นี่จะเป็นตัวที่ต่ำมากๆเลยนะครับเพื่อนๆอ่าแถมเขายังทำศูนย์หายไปแล้วด้วยนะครับเนี่ยโซนนี้ก็ลองดูนะครับเมื่อตราบใดที่เขายืนเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อย ได้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็ยืนเหนือเส้นสีขาวตรงนี้นะครับอาจจะมีแท่งเทียนอยู่บนนี้ก็แสดงว่าเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับแต่ตอนนี้ก็อยู่ข้างล่างอยู่เนี่ยเรียกว่าไม่หลุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับเป็นราคาที่เก็บของอยู่นะครับผมสำหรับตัว Kishu นะครับเมื่อเรามองภาพใหญ่แล้วนะครับอ่านี่ภาพใหญ่นะครับเราแพ้หรือเปล่าแพ้แพ้แค่เวลาหรือว่าถ้าลงลงก็ เราก็อาจจะแบ่งไม้นะครับสมมุติว่าแบ่งไม้เข้านะครับมีเงินหนึ่งร้อยบาทก็เข้าไปก่อนสักยี่สิบบาทสามสิบบาทเจ็ดสิบก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับแต่ถ้าหลุดหลุดแบบนี้เราก็ขายทิ้งนะครับแต่เนี่ย น่าจะเป็นโซนละโซนรับแล้วนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับตอนนี้ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ตัวต่อไปนะครับที่บาก็พร้อมจะบินนะครับเพราะว่า อ่าตอนเช้าก็ขึ้นไปแล้วนะครับผม อ่าชิบะก็เช่นกันนะครับ อ่าชิบะครับรูปทรงเป็นแบบนี้นะครับตามเฟรมใหญ่นะครับก็อ่าน่าจะกลับเทรนเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับขาหมายความว่ากลับเปลี่ยนเทรนขาลงนะครับผมนะเพราะคนส่วนมากจะบอกว่าถึงรอบเวลาขาลงบ้าบอครับมันลงมาตั้งแต่นานแล้วนะครับต้องบอกว่ามันจบรอบมากกว่าครับผมโอเคนะลุ้นกันต่อไปนะครับผมนี่คือของสำหรับตัวของชิบะนะครับผมหวังว่ามันจะขึ้นแรงๆได้นะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ Bitcoin rebound ทุกตัวก็ rebound ขึ้นนะครับผมนะครับผมไม่ได้เจาะลึกละเอียดมากนะครับตอนนี้ Baby Doge อยู่ที่ สาม พันสองร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ก็ถือว่าลงมาค่อนข้างแรงเหมือนกัน ก็ลงมาอยู่ในแนวนี้อยู่นะครับ จนกว่าที่เขาจะยืนเหนือเส้นนี้นะครับเพื่อนๆ สามพันเจ็ดร้อย นะครับผม ก็ลุ้นเป็นขาขึ้นต่อไป แต่ตอนนั้นเรารอให้ สามพันเจ็ดร้อย ทำไมในเมื่อราคามันแพงแล้วนะครับ โอเค ตัวโดมนะครับ ก็สุดยอดมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ เพราะว่ามานามันก็มาจากตัวบาทสองบาท มันยังไปร้อยกว่าบาท ร้อยสามสิบ ได้เลย ตัวนี้ก็คิดคิดคิดดูเอาเองนะครับ เพราะว่าโปรเจกต์มันเยอะมาก แต่ว่าอย่างวันนี้ยังทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผม อาจไปรอว่าวันมันทำได้ก็นึกว่าสามดอลสี่ดอลไปแล้วนะครับ ก็ฝากให้คิดนะครับ ก็ทำการบ้านเยอะๆนะครับผมผมเพียงแค่เอาข่าวสารมาเล่ากับเพื่อนๆ เอามุมเอาแนวโน้ม เอามุมมองมาแลกเปลี่ยนกันนะครับผม นะครับ คลิปนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ผมเองก็ไม่ได้ทำคลิปละเอียดมากนะครับผมต้องขอไปทุกคนด้วยนะครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม